สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับทุกคน เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมาทานข้าวด้วยกันครับ ได้อะไรทานกันครับ ได้เวลาก็ต้องทานนะครับ วันนี้ผมมีเมนู ว้าว แกงเห็ดนะครับ เห็ด 2 อย่างนะครับ แกงเห็ดอันนี้น้องสาวเอามาฝากนะครับ ก็เอามาแกงใส่ปลาร้านะครับตำพริก ตำตะไคร้ กระเทียมนะครับ ใส่เกลือตำแล้วก็ เอามาแกงนะครับ แกงเห็ดนะครับ เห็ด2อย่างเนาะแต่ถ้าได้เห็ด5อย่างก็เขาว่าเป็น มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ทีนี้2อย่างมี2อย่างก็ทาน2อย่างนะครับ อร่อยอร่อยครับสดน้ำร้อนๆนะครับ ใส่มะขามนิดนึงนะครับ อร่อยอร่อยครับ มาทานด้วยกันครับ มีข้าวจานนึงนะครับ ผลไม้เราก็มีฝรั่งนะครับ ฝรั่ง ของหวานแล้วก็มีขนมนะครับ ขนม ของหวานนะครับ5 บาทนะครับ มาครับมาครับมาเติมพลังกันก่อนนะครับ มีอะไรก็ทานไปกินไปนะครับ สู้ๆนะครับ ทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้กันต่อไปครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ เพิ่มเติมให้มีสติอยู่กับกายของเรากันบ้างนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายของเราเขาทำหน้าที่อะไรนะครับชำเลืองดูเขาเบาๆนะครับ เราก็จะพบความอิสระความเบาความสบายนะครับ ฝากไว้ด้วยครับทุกคน สู้ๆครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ